หลงเอ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมเหรอเอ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 อ
เป็นอะไรเหรอ
เออเออ ไม่ไม่เป็นไรหรอก
โธ่เสี่ยวป้อ ข้าบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ต้องร้องไห้เสียใจหรอก
เอออย่างนั้นปะเออข้าเป็นคนอ่อนไหวง่ายนี่แหละจุดอ่อนของข้าล่ะ
เสี่ยวป้อยังโง่ไปหน่อยเลย ความจริงเจ้าก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ
ข้อดีของข้ามีเพียงข้อเดียวเท่านั้นน่ะ เงี้ย เงี้ย ขอร้องเราวันหลังจะมาอย่ามาตอน love scene ได้ไหม
ข้าส่งเสียงแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ยินเอง
อ๋อ
หัวหน้าอุ้ยนาง
อ๋อตอนนี้หลงเอ๋อเป็นเมียของข้าแล้ว
เออเจ้าเก่งมากนะปราบพยศนางได้
อืมมันอยู่ที่ลีลาท่าทางและท่วงท่าที่เสียวซ่าสุดขีด
เฮ้ยมันละเอียดอ่อนยากจะเข้าใจได้
นี่ จะจับพวกเขาได้ยังไงกันนะฮะ
เจ้าหูซานกุ้ยมัวแต่สั่งเคลื่อนพลจึงไม่สนใจป้องกันตัวเอง
โอ้
ศิษย์ทรยศก็หลบอยู่ในโจรหูซานกุ้ยดังนั้นข้าจึงไปจับกลับมา อีกอย่างหนึ่งข้าพบคัมภีร์สี่สิบสองบทด้วย
ฮะ
ฮะคัมภีร์สิบสองบทเหรอ
คัมภีร์สี่สิบสองบทเหรอ
เออเออเก็บไว้ก่อน คัมภีร์เล่มนี้มีความสำคัญต่องานใหญ่ที่เราจะโค่นบัลลังก์ชิงขอบคุณแม่ชีมาก
หัวหน้าอุ้ยแล้วพวกเขาล่ะ
หืม หืม งอนงอน
จะทำยังไงกับมันสองคน
นี่หญิงโฉดชายชั่วทุกคนมีสิทธิ์ลงโทษ แต่ว่า ถ้าหากพวกเขาทำความดีไถ่บาปข้าจะพิจารณาให้โอกาสเจ้า
ขอบคุณคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ย
ที่ต้องตายก็เจ้านี่แหละฆ่ามันซะฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยอย่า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 ช่วยด้วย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 
เฮ้ย
เราจะขอตายพร้อมกัน
แน่โอ้โห
เจ้าตัดสินใจเองนะข้าเปล่านะเอาแต่ท้าอุ้ยได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยให้ข้าเป็นหมูเป็นหมาข้าก็ยอมเป็นอะ
ทำไมต้องกลัวเขาด้วยล่ะไหนบอกว่าเราจะร่วมเป็นร่วมตายไม่แยกจากกันไง
โอ้ยที่ข้าพูดก็พูดไปอย่างนั้นเองทำไมจริงจังไปได้อะ
โห
ท่านพูดอย่างนี้กับข้าได้ยังไงเนี่ย
ก็ตอนนี้ข้าถูกตอนไปแล้วจะมีความหมายอะไรข้ายังไม่อยากตายตอนนี้นี่
โอ้โถร้องไห้ทำไมนิ่งเซ็กคนดีมีพี่เป็นแฟนเย้ย
ไปพ้นนะคนถอย
โอ้คนอะไรกันอย่างนี้ก็พูดออกมาได้ข้าดีต่อเจ้าตลอดเวลาจะเอาไงอีกแล้วเนี่ยแต่เขาผลักสายเจ้าเจ้ายังดีต่อเขาอีกจะเอายังไงกันแน่นี่บอกหน่อยได้ไหมอยากรู้จริงๆ
โอ้ นึกว่าว่าข้า
เสี่ยวป้อ
เลยเออ
จะพูดอะไรของเจ้าเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรจ้ะ เจ้าตามข้ากลับไปเรามารับใช้หูหยินก็คือรับใช้ข้าตกลงไหมไป
ดีนะหัวหน้าอุ้ยเมตตาเจ้า ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าศิษย์ทรยศอย่างเจ้าซะ ไม่ขอบคุณหัวหน้าอุ้ยอีก
โอ้จริงด้วยยังไม่ขอบคุณหัวหน้าอุ้ยอีกเหรอขอบคุณหัวหน้าอุ้ยจะไว้ชีวิตขอบคุณหัวหน้าอุ้ยจะไว้ชีวิตข้า
คนเลว
โอ้โอ้ยโอ้โห
โอ
ยังไม่พอมันไส้
้ โอ้
นี่
ตบได้ดี
แต่ก็เหมือนกันนี่เออ ถ้าข้าตบหน้าเจ้าข้าจะเจ็บที่ใจ
หลอกเด็กอีกคนแล้วเหรอ
ใครบอกใครบอกความสุขเล็กน้อยช่วยคนเอากุศลเนอะ